ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20%ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วครับแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact นั่นเองครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับสำหรับหน้าปกคลิปเนาะที่ผมเนี่ยจะมาทำการแนะนำนะครับเกี่ยวกับ location ในการเปิดกาชาปองนั่นเองนะก็คือกาชาในเกม Genshin Impact เนี่ยทุกคนก็ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วใช่ไหมว่ามันเปิดยากแค่ไหนนะครับเนี่ยแล้วแบนเนอร์ตัวล่าสุดเนี่ยครับมันก็คือตัวกาชาของน้องหูเต่านั่นเองครับเป็นตัวละคร rerun เข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะครับบวกตัวละครใหม่ก็คือตัวละครโทมานั่นเองนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากได้น้องอยู่แล้วนะแทบจะ 100% อยู่แล้วล่ะมีใครบ้างที่ไม่อยากได้หูเต่ากับโทมาเนาะโอเคครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่แนะนำ location นะครับก็จะต้องเป็นคนสายมูเท่านั้นนะครับโดย location ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 ที่นั่นเองครับโดยแต่ละที่นั้นจะมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยตอนนี้ผมมีทั้งหมด5 roll นะครับ5 roll ก็มี 5 ที่พอดีนะครับทีละ roll เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเปิดได้จริง ๆ หรือเปล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะมีจริงไหมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับมาเริ่มกันที่ที่แรกนะครับที่แรกเนี่ยจะอยู่ในเมืองมอสแตดนะครับหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งอยู่ข้างๆเมืองมอสแตดครับหมู่บ้านเล็กๆนี้นะครับมีชื่อว่าสปริงเวลนั่นเองครับก็ให้เราทำการกด teleport มาที่หมู่บ้านแห่งนี้เลยนั่นเองเนาะหลังจากที่เรา teleport มาเสร็จแล้วเนี่ยครับก่อนที่เราจะไปทัวร์ location บ่อน้ำพุในการเปิดกาชานะครับที่มอสแตดเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามี item พิเศษชนิดหนึ่งครับที่สามารถเสริมดวงให้กับผู้เล่นอย่างเราได้ ตัวละครนั้นนะครับจะปรากฏตรงนี้นะเขาจะมีชื่อว่าฮอปกินผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้ำยาที่ดื่มแล้วจะเปิดกาชาได้นั่นเองนะครับโดยมันจะปรากฏตัวตอนเช้าเท่านั้นนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เจอตรงนี้ก็เดินย้อนกลับมาข้างล่างนะครับมันจะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะก็เดินย้อนกลับมาได้โอเคแล้วก็เห็นไหมมาคุยกับมันเลยนะ คุยกับมันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการทำยังไงถึงจะได้มีพลังอันแข็งแกร่งล่ะโอเคกดไปแล้วเราก็จะเจอ Holy Water นะครับให้เราซื้อมาเลย โอเคซื้อมาเสร็จปั๊บเนี่ยโอเคแล้วครับวันนี้คือเราจะโชคดีแล้วนะทุกคน นี่น้ำพุแห่งแรกก็คือตรงนี้นั่นเองครับตรงกลางหมู่บ้านสปริงเวลเลยนั่นเองนะโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราจะลองไปเปิดกาชาแล้วกันนะโอเคครับโดยก่อนที่เราจะเปิดกาชาเนี่ยนะให้เราทำการหยิบน้ำยาวิเศษของเราเนี่ยขึ้นมากินก่อนนะโอเคดื่มเข้าไปเลยนะครับ ดื่มเข้าไปครับซื้อฮะดื่ม location นี้ผมจะเปิดเป็นแค่1 roll นะครับเราไปดูนะครับว่า จะออกหรือเปล่าหรือว่าจะมีตัวละครอะไรน่าสนใจปรากฏตัวขึ้นมาไหมไป เรียบร้อยครับบ่อแรกผ่านไปครับ นี่นะ location นี้ใครที่สนใจแบบว่าไหนๆก็จะเปิดกาชาเนี่ยก็ลองมาเปิดดูนะณบ่อแม่น้ำสปริงเวลครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ที่2นะครับจะเป็นที่ไหนก็ไปเลย location ที่2เนี่ยนะครับเราก็ยังคงอยู่ใน Mondstadt นั่นเองนะครับแต่จะเป็น location ของ Dragonspine นั่นเองนะครับให้เรามองดูตรง teleport เยื้องๆกับ dungeon หลักของ Dragonspine นะมันจะอยู่ตรงข้างล่างนะครับ ให้เราทำการ teleport ไปเลยโอเคครับเมื่อเรา teleport มาเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราวิ่งย้อนกลับไปข้างหลังครับ เห็นไหมมันจะมีทางเข้าไปอยู่นะ แล้วก็เข้ามาเลยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำที่2เนี่ยจะเป็นบ่อน้ำแห่ง Dragonspine นั่นเองครับให้เราทำการลงไปแช่ครับ เนี่ยลงไปแช่เลยลงไปแช่เสร็จปุ๊บทำไงต่อครับเปิดกาชาไงล่ะไป กาชาวันนี้ ไปครับตู้หูเต่าโลที่2เรียบร้อยครับไม่ได้นะเพื่อนๆ โอเค นี่แต่ location นี้นี่ก็เป็น location ที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะมาทัวร์บ่อน้ำพุหรือว่าคุณมีพลังความเชื่อที่เพียงพอเนี่ยก็ลองมาที่บ่อน้ำพุที่2ก็ได้นะโอเคเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อต่อไปจะเป็นที่ไหนเชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับโอเคครับบ่อน้ำบ่อต่อมาเนี่ยมันจะเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์สักนิดนึงนะครับก็คือมันจะเป็นศาลเจ้าแกรนารุคามินั่นเองครับก็คือจะอยู่ในอินาซึมะนะให้เราเนี่ยทำการมาที่เกาะนารุคามินะเนี่ยเกาะนี้เกาะนารุคามิครับแล้วก็ทำการมองมาที่ศาลเจ้านารุคามินะครับแล้วก็กด teleport มาหลังจากที่ teleport มาแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะไปเปิดกาชาเนี่ยนะครับให้เราทำการมาเสี่ยงโชคก่อนนะครับเราโยกกระบอก CMC เลยนะ โอเคเราก็โยกไปครับเสี่ยง CMC เถอะ เรียบร้อยเสี่ยงเลยเนี่ยครับกดคลิกเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ เขย่ากระบอก CMC เลย หลังจากนั้นเราจะได้ CMC มานะครับเราได้ CMC มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เปิด เขาเรียกว่าไงคุยอีกรอบ เนี่ยนะครับไม่ได้กดกระบอกอีกรอบนะเมื่อกี้ผมกดผิดต้องกดไปที่น้องลิงโกะนะครับ กดไปที่น้องลิงโกะเสร็จปุ๊บเราก็ฉันมาเอาใบ CMC แล้วก็เอาแท่งไม้เนี่ยมอบให้เธอไปที่เราเขย่าได้เมื่อกี้แล้วก็ส่งมอบไปนะครับ โอเคส่งมอบเสร็จแล้วเราจะได้ใบ CMC นะครับก็ให้เราทำการเปิดดูในกระเป๋าเลยครับว่าเราได้ใบ CMC อะไรนะมันจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ใน Item Quest กดเปิดดู โชคดีปานกลางตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ทุกๆคนนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะชอบหรือเปล่าว่าเฮ้ยถ้าเกิดเปิดได้โชคดีเฮ้ยวันนี้ต้องเปิดกาชาได้แน่เลยถ้าเกิดได้โชคร้ายเนี่ยก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับแต่คือของผมเนี่ยได้โชคดีปานกลางดังนั้นผมจะเปิดนะครับแล้วบ่อน้ำบ่อที่3เนี่ยมันก็อยู่ใต้นี้นั่นเองครับนี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ศาลเจ้าแห่งนี้ครับมันตั้งอยู่บนบ่อน้ำนี่นั่นเองครับให้เราทำการว่ายน้ำลงไปใต้บ่อน้ำครับ นะ โอเค ว่ายเดี๋ยว เราต้องเข้าไปข้างในตรงนั้นนะ โอเคเข้าได้ไหมเนี่ยถ้าเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆถ้าเข้าไม่ได้ก็อยู่แค่ตรงนี้พอนะครับ โอเคอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แล้วเราก็เปิดกาชากับโชคดีปานกลางของเราในวันนี้ดูซิจะได้อะไรหรือเปล่า เฮ้ยสีม่วง โทมะหรือเปล่า เรียบร้อยน้องสายุครับโอเคตัวของผมยังไม่มีพอดีเลยนะได้น้องสายุมานะโอเค คือมันอาจจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรือเปล่า <laughs> คือน้องสายุเนี่ยชอบมาว่ายน้ำตรงนี้นะไม่ใช่ว่ายน้ำน้องสายุเนี่ยชอบมาแอบหลับตรงนี้นะโอเคมันไม่เกี่ยวเนื้อเรื่องอยากหยอกหยอกนะ <laughs> ก็ได้มานี่ครับศาลเจ้าแห่งนี้ก็เป็นที่ที่ทำให้ผมเนี่ยได้น้องสายุตัวแรกของผมนะครับ โอเคนี่น้องสายุนะโอเคเดี๋ยวผมจะใช้น้องสายุเนี่ยไปสถานที่ต่อไปก็แล้วกันเนาะ โอเคครับสถานที่ต่อมาเนี่ยก็จะยังคงอยู่ในอินาซึมะนะครับสถานที่ที่นี้ก็คือเกาะเซไรนั่นเองนะครับโดยบ่อน้ำตรงนี้เนี่ยจะอยู่ณศาลเจ้าเอซาเซนะครับให้เราทำการ teleport มาเลยนะที่ศาลเจ้าเอซาเซนะครับโอเคครับเพื่อนๆเมื่อถึงศาลเจ้าเอซาเซแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายมา ทุกคนจะเห็นบ่อน้ำที่มีเหล่าแมวน้อยเนี่ยนั่งอยู่นะครับนี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเราในวันนี้นะเป็นบ่อที่4นะครับบ่อที่4นี่หลังจากที่เรามาอยู่ตรงกลางบ่อน้ำแล้วนะเราก็ลองเปิดดูครับเปิดดูเลยนะน้องมองอะไรอ่ะโอเค เราเปิดดู ไปโอเคไม่ได้นะ บ่อที่4นี้ก็ยัง ชิวๆนะครับยังไม่ได้ โอเคก็บ่อที่4ก็อย่าลืมนะครับศาลเจ้าเอซาเซส่วนบ่อที่5เนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่หลี่เย่นะครับโอเคครับมาถึงบ่อที่5บ่อน้ำสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับบ่อน้ำของเราเนี่ยจะอยู่ที่หลี่เย่นั่นเองนะครับให้เรามองขึ้นมาด้านบนจากประเทศหลี่เย่ครับนี่ตรงนี้นะมันจะมีจุด teleport อยู่ตรงนี้เราทำการ teleport ไปเลยครับเมื่อเรา teleport มาถึงแล้วเนี่ยนะครับให้เราวิ่งไปตรงนี้ครับเห็นไหม นั่นนะครับตรงนั้นมันจะมีบ่อน้ำปริศนาอยู่นั่นเองนะครับนั่นก็คือบ่อน้ำบ่อที่5ของเราครับเป็นบ่อน้ำในหลี่เย่เนาะเดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดกาชาตรงนี้ดูนะครับว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะไป let's go จึ๊บ โดดลงมาแล้วโอเคครับ เปียกน้ำเรียบร้อยเปิดกาชาได้อะไรหรือเปล่าลองดู go ได้สีม่วงอีกแล้วเพื่อนๆ ได้โทมะว่าเอาว่ะบ่อน้ำหลีเย่มันเอาเรื่องว่ะ เห็นไหมทุกคนเปิดไปทั้งหมด5โรได้4ดาวถึง2ตัวนะครับนี่ผมต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ <laughs> ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ยมีทั้งหมดด้วยกัน5บ่อนะครับที่แรก recap ให้นิดนึงที่แรกเนี่ย recap ให้ก็คือหมู่บ้านสปริงเวลนะหมู่บ้านสปริงเวลนะครับกินน้ำยาก่อนนะแล้วค่อยไปเปิดที่ที่2เนี่ยก็อยู่ที่ดากอนสปายนะครับบริเวณตรงนี้นะในถ้ำ ส่วนที่ที่3เนี่ยก็จะเป็นบนเขานารุคามินะครับนี่ ที่ที่ 3 บนนี้นะ ที่ที่ 4 ครับยังคงอยู่กับศาลเจ้า ที่ที่ 4 ก็คือศาลเจ้าเอซาเซะตรงนี้นะครับที่มีบ่อน้ำน้องแมวเนาะส่วนที่สุดท้ายครับที่สุดท้ายก็อยู่ที่หลี่เย่นะครับอยู่ที่หลี่เย่ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยนะนี่ครับอยู่หน้าท่าเขาเรียกว่าอะไรขึ้นมาบนท่าเรือหลี่เย่ตรงนี้นะจะอยู่ตรงนี้เลยโอเคนี่ครับก็ตรงนี้เลยนะทุกคนอย่าลืมมานะอย่าลืมมาเปิดกัน โอเคครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครโทมะเนี่ยก็อาจจะลองใช้วิธีนี้แบบผมก็ได้นะหรือใครอยากได้หูเต่าก็อาจจะลองวิธีนี้ได้เช่นกันนะครับลองดูนะครับเพื่อนๆก็ผมต้องบอกอย่างนี้นะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นสายมูเตลูนะครับใครที่เป็นสายมูเนี่ยไม่ว่าจะเปิดกาชาที่ไหนเนี่ยคือคุณก็ลองเลือกสถานที่เปิดดีๆนะครับมันอยู่ที่ความเชื่อนะสำหรับใครที่เป็นสายเปย์หนักๆเนี่ยก็คุณได้ตัวละครอยู่แล้วแหละแต่สำหรับสายเติมน้อยอย่างผมหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเอาวิธีของผมเนี่ยไปลองใช้ดูแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปแนะนำจุดเปิดกาชานะครับสำหรับสายมูโอเคครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยโชคดีกับการเปิดกาชาของคุณนะผมเปิดไป5โรยังได้แบบนี้ก็อวยพรให้เพื่อนๆที่เปิดเยอะกว่าผมเนี่ยได้ตัวหูเต่าได้ตัวโทมะสมใจอย่างที่เพื่อนๆอยากได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ